R&B แรนดี้อีสาน เบสนรินทร์โชติคู่หูดูโอ ส่งซิงเกิลใหม่เอาใจลูกทุ่งอีสาน คู่หูดูโอแรนดี้อีสาน และเบสนรินทร์โชติหลังจากที่เคยเป็นศิลปินเดี่ยวมาก่อน ล่าสุดทั้งคู่จับคู่กันภายใต้สังกัด Sky Park Music ล่าสุดก็ได้ฤกษ์ถ่ายทำ MV เพลง นั่งดีๆอ้ายสิสั่งลา และมาฮักกับอ้ายดีกว่า ซึ่งงานนี้สองหนุ่มทั้งตื่นเต้นและดีใจเป็นอย่างมาก หลังจากที่รอคอยกันมานาน ซึ่งเราก็มีบทสัมภาษณ์จากทั้งสองมาฝากกันด้วยค่ะ
สวัสดีครับพวกเรา R&B ครับ
สวัสดีครับพวกเรา R&B ผมแรนดี้อีสานครับ
ผมเบสนรินทร์โชติครับผมจากสังกัดสกายปาร์คมิวสิกนะครับ
ซึ่งเราก็เคยเป็นนักร้องเดี่ยวมาก่อน แล้วก็มาทำเป็นคู่หูดูโอนะครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นครับผมยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับกับผลงานเพลงนั่งดีๆอ้ายสิสั่งลา แล้วก็มาฮักกับอ้ายดีกว่านะครับ
ใช่ นะครับสำหรับ2ผลงานเพลงที่ถ่ายจบไปก็น่ามีความยากง่ายแตกต่างกันก็มีอุปสรรคเล็กน้อยครับผมในเรื่องของการถ่ายทำแต่ก็สนุกนะฮะได้
ครับผม ลื่นใช่ไหมครับ
<laughs> นะฮะแล้วก็เหมือนกับได้เจอเพื่อนใหม่ๆด้วยนะครับได้ประสบการณ์ใหม่ๆยังไงก็สำหรับครั้งนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับทั้งผู้ใหญ่จากต้นสังกัดเองนะครับ
ครับผม ครับผม
Sky Park Music นะครับแล้วก็
ครับ
ผู้อยู่เบื้องหลังต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตากล้องนะครับ
ครับผม ครับผม
สำหรับที่ให้โอกาสพวกเราแล้วก็มาแบบว่าถ่ายทำให้เราในวันนี้นะครับผมยังไงก็ขอฝากไปด้วยเนาะสำหรับผลงานเพลง
ครับผม มาฮักกับอ้ายดีกว่า แล้วก็นั่งดีๆอ้ายสิสังล่าครับผม
ครับผมช่องทางการติดตามด้วยล่ะ
ช่องทางการติดตามทาง YouTube นะครับ หรือว่าจะเป็นทาง Facebook ของพวกเรานะครับ พิมพ์ว่า R&B Randy อีสานกับเบสนรินทร์โชคจะขึ้นมาเลยนะครับผม
ใช่ครับผม
ยังไงก็ขอฝากไว้นำพี่น้องชาวจังหวัดอุดรและก็ทุกๆจังหวัดนะครับสำหรับผลงานชิ้นใหม่นะครับผมกับ R&B Randy อีสานแล้วก็เบสนรินทร์โชตินะครับ
แฟนคลับแม่ยกทั้งหลาย อดใจรอกันสักนิด อีกไม่นานได้ชม MV เพลงจากสองหนุ่มคู่หูดูโอคู่ใหม่เร็วๆนี้แน่นอน ทางสถานีไทยๆ True Vision ค่ะ สกายปาร์คมิวสิกจัดหนักจัดเต็ม ส่งหมอลำสาว สตางค์เร่งถ่ายทำ MV มักผู้บ่าวหน้าฮ้าน ช่วงนี้สกายปาร์คมิวสิกจัดหนักเร่งส่งศิลปินทั้งลูกทุ่งและหมอลำ มาเอาใจแฟนเพลง ล่าสุดได้ฤกษ์ถ่ายทำ MV กันอีกแล้วกับศิลปินสาวหมอลำเบอร์ล่าสุดของค่าย น้องสตางค์สาวหมอลำจากจังหวัดเลย เจ้าของเพลงสนุกคึกคักอย่างเพลง มักผู้บ่าวนาฮาน งานนี้ถือว่าเอาใจแฟนเพลงลูกทุ่งหมอลำกันสุดๆ ซึ่งวันนี้thaithainews ก็มีบทสัมภาษณ์จากสาวหมอลำมาฝากไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องสตางค์สกายปาร์คค่ะ เจ้าของผลงานเพลงมักผู้บ่าวนาฮานค่ะสำหรับผลงานเพลงของน้องสตางค์เองนะคะ เป็นแนวประมาณว่า แซ่ผู้บ่าวนาฮานนะคะเห็นเขารอเขาจะฮักก็อยากเว่าอยากหยอก อยากจับจองเป็นเจ้าเขาเจ้าของนะคะมักผู้นาฮานมักผู้บ่าวนาฮานนะคะกับประมาณว่าผู้บ่าวเสือดำคือเป็นตาฮักเทโน่ผู้บ่าวเสือลายผู้บ่าวเสือขาว นอกจากนี้ก็ อาจจะเป็นเสือหลายๆสีก็ยังฮักคือเก่านะคะอยากจับจองเป็นเจ้าเขาเจ้าของ ก็คือผลงานเพลงสนุกสนุกออกทางแนวหมอลำค่ะขับร้องได้กันทั่วภาคเลยนะคะน้องสตางค์สกายปาร์คเจ้าของผลงานเพลงมักผู้บ่าวนาฮานกสิฟากนะคะผลงานเพลงนี้ไปในอ้อมอกอ้อมใจของแฟนๆฝากให้ติดตามรับชม ช่อย ซอยเชียร์ซอยสนับสนุนนะคะศิลปินอีสานบ้านเฮาไทยจังหวัดเลยไว้อีกจักคนแน่
เพชรสหรัฐทำวงการลูกทุ่งสะเทือน ยกกองไปถ่าย MV ถึงสปป.ลาว สร้างความแปลกใหม่ให้วงการลูกทุ่งไม่น้อย เมื่อเพชรสหรัฐเจ้าของเพลงดังอายตายสิไห้นำบอ ไม่หยุดพัฒนา ล่าสุดกับโปรเจกต์พิเศษจากอัลบั้ม 9 กับเพลงมนรักสาวลาว ที่งานนี้ยกกองกันไปถ่ายทำกันถึงสปป.ลาว เพื่อให้งานออกมาสมบูรณ์ที่สุด นอกจากโลเคชั่นแล้ว งานนี้หนุ่มเพชรยังได้ศิลปินชายอันดับต้นๆของประเทศ และเน็ตไอดอลซุปเปอร์สตาร์ของเมืองลาว ที่กำลังโด่งดังอยู่ในขณะนี้ มาร่วมเล่นมิวสิกวิดีโอกว่า 20 ท่านด้วยกัน โดยจะยกกองกันไปถ่ายทำวันที่ 5-8 ตุลาคมนี้ ในหลายแขวงของสปป.ลาว ส่วนผลงานจะออกมางดงามขนาดไหน ติดตามชมได้เร็วๆนี้ที่สถานี thaithai True Vision ค่ะ